สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาส เฮงสันเทียะ รหัส 65092978 ลำดับที่ 55 วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์และหาอันดับของปฏิกิริยา dimerization of butadiene โดยการทำ nonlinear least square curve fitting ด้วย Microsoft Excel Server เราก็จะมีข้อมูลนะคะ ก็คือมีเวลากับความเข้มข้น โดยอย่างแรกเลยเราก็จะมาทำกราฟ เพิ่มกราฟจากข้อมูลที่เรามีนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเค้าโครงให้เป็นเค้าโครงที่ 4 จากนั้นเพิ่มชื่อแกนกับคำอธิบายแผนภูมิ โดยเราจะเลือกฝั่งขวา ชื่อแกนคือ C4 H6 หน่วยเป็นโมลาร์ ส่วนแกน x จะเป็นเวลา หน่วยเป็นวินาที ต่อมาเราก็จะมาหาค่า ycal กันนะคะ โดยสูตรก็คือของ first order ก็คือ ct เท่ากับ c0 e ยกกำลังลบ kt เราก็จะมาใส่สูตร เท่ากับ C0 F4 คูณ exp วงเล็บเปิด ลบ K1 F4 คูณด้วยเวลา วงเล็บปิด enter ตอนนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้มันยังเป็นค่า 0 อยู่ เพราะว่าค่า C0 กับ K1 เรายังไม่ได้ใส่นะคะ เราก็จะสมมุติค่า C0 ประมาณ 0.015 ค่า K1 จะประมาณ 0.00014 พอเราได้ค่ามาแล้วเราก็จะเอามาพลอตกราฟใส่ลงไป อันนี้คือ เราจะมาเปลี่ยนสเกลนิดหน่อยนะคะเลือกตัวเลือกแกน ตรงนี้ค่ามากสุดเป็น 0.024 ค่าหลักคือ 0.008 ค่ารองจะเป็น 0.0016 เครื่องหมายขีดเราจะขีดที่ภายใน ต่อมาเป็นแกน x นะคะ ค่ามากสุดเราก็จะตั้งไว้ที่ 10,000 ค่าหลักเราจะตั้งไว้ที่ 2,000 ค่ารองเราจะตั้งที่ 1,000 ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องหมายขีดภายในเหมือนกันนะคะ ตรงข้อมูลชุดที่ 1 นะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวทำเครื่องหมายซึ่งจะไม่เติมสีลงไปในวงกลม ส่วนชุดที่ 2 นะคะ เราก็จะทำเป็นเส้นทึบ เส้นทึบ ประมาณ 1.5 pt พอเราได้มาแล้วเราจะหา y exp ลบ y cal ยกกำลังสอง โดยการใส่สูตรเท่ากับวงเล็บ y exp ลบด้วย y cal วงเล็บปิด ยกกำลังสอง โดยที่ค่าตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ ต่อมาเราจะมาหาค่า sum โดยที่ เราจะใช้สูตรเท่ากับ sum วงเล็บ แล้วก็วงเล็บปิด enter ส่วนค่า mean นะคะ เราก็จะใช้สูตรเท่ากับ average ต่อมาเราก็จะมาทำให้ ต่อมาเราจะมาหาค่า ycal 2นะคะ โดยที่เราจะใช้สูตรของ second order ก็คือ ct เท่ากับ c0 หารด้วย c0 kt บวก1นะคะ ก็จะใช้สูตรเท่ากับ c0 f4 คูณกับหารนะคะ หารกับ c0 f4 คูณกับ k1 f4 คูณกับเวลาในช่องที่ 1 วงเล็บปิด 1 อันบวก 1 แล้วก็วงเล็บปิด บวก 1 เท่ากับหารด้วย อันนี้จะใส่เป็นวงเล็บเปิดสองอัน โอเค กด enter ก็จะยังเป็น0เหมือนกัน เราจะสมมุติค่า c0 เป็น 0.016 แล้วก็ค่า k2 เท่ากับ 0.014 เราจะหาค่า yexp ลบ ycal ยกกำลังสองของ second order fit นะคะ โดยการใช้สูตรเดียวกันเลย ก็คือใส่เท่ากับวงเล็บเปิดของ exp ลบด้วยของ ycal 2วงเล็บปิดยกกำลังสอง enter ตัวแรกก็จะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ค่า sum ก็ใช้สูตรเดิมเท่ากับ sum เสร็จแล้วเราจะมาหาค่า C0 K1 ที่จริงๆกันนะคะ โดยการที่เราจะใช้ กดไปตรงที่ข้อมูล solver พอ solver มันขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ข้อมูลในชุด sum ของ order fit to เลือกเป็น min แล้วก็ changing variable เราจะเลือกเป็นข้อมูล C0 กับ K1 ของช่อง first order fit แล้วก็เลือก GRG nonlinear กดโอเค เราก็จะได้ค่า C0 กับค่า K1 ต่อมาเราจะมาทำเพิ่มกราฟของ order fit ไปก่อน คลิกขวา แล้วเลือกข้อมูล กดเพิ่ม ชื่อข้อมูลนะคะก็คือ second order fit ค่า x ก็คือเวลา ส่วนค่า y คือค่า y cal 2 กดตกลง แล้วเราก็จะมาแก้ไขชื่อชุดข้อมูลชุดที่ 1 นะคะ ชื่อว่า experimental data ข้อมูลชุดที่ 2 จะชื่อ F first order fit แล้วก็กดตกลง เราจะได้ตัวของ second order fit มา เราก็จะมาเปลี่ยน ตัวเส้นเราจะทำให้เป็นเส้นทึบ ตั้งไว้ที่ 1.5 และเราจะทำเป็นเส้นประนะคะ จะใช้เป็นสีส้ม แล้วก็ตัวเครื่องหมายเราจะไม่เติมลงไป ก็จะได้กราฟประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาหาค่า K0 กับ C0 กับ K2 นะคะ โดยกดที่ solver ตัว set object จะเลือกเป็น sum ของ second order fit แล้วก็เลือก min by changing variable cell จะเลือกเป็น C0 กับ K2 แล้วก็เลือก GRG nonlinear กด solve แล้วก็กดโอเค ก็จะได้ค่า C0 กับ K2 แล้วกราฟก็จะมีความใกล้กับ experimental data มากขึ้นนะคะต่อไปค่า R2 เราจะหาได้จากสูตรเท่ากับ 1 ลบ วงเล็บ sum หารด้วย mean กด enter อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเท่ากับ 1 ลบ วงเล็บ sum หาร mean จากตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าค่า R2 ของ second order fit เนี่ยมันจะเท่ากับ 1 แล้วก็ตัวกราฟของที่เราสร้างมา ก็จะเห็นได้ว่าตัวของ second order fit เนี่ยมันใกล้กับจุดของ experimental แสดงว่าปฏิกิริยาของ dimerization of butadiene เนี่ยก็จะเป็นปฏิกิริยาอันดับ 2 นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูอ้างอิงกันนะคะ ซึ่งอ้างอิงในวันนี้เราจะมีทั้งหมด 2 เว็บไซต์นะคะ โดยที่อันแรกก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ พอกดเข้ามาก็จะเป็นข้อมูล ซึ่งก็จะมีข้อมูลของ dimerization ที่เราเอาไปหาด้วยนะตรงนี้จะเป็น reference ที่ 2 นะคะ เราจะกดเข้าที่ลิงก์ที่ 3 ก็จะมี reference ก็คือที่เป็น Chemistry and Chemical Reactivity นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ